สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมมีปืนยี่ห้อ Les Baer มาให้ทุกคนได้ชมกัน สอง รุ่นนะครับ โดยปืนทั้งหมดที่อยู่ในคลิปนี้ผมได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากคุณจิ้น ซึ่งเป็นผู้ติดตามท่านหนึ่งของช่อง GunAbout คุณจิ้นเป็นเจ้าของปืนยี่ห้อ Les Baer สาม กระบอก สาม กระบอก สอง รุ่นนะครับ โดย สอง รุ่นที่เอามาให้ได้ชมกันในวันนี้จะเป็นรุ่นอะไร และมีรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ถ้าจะพูดถึงปืนปั้น X หรือปืนระดับพรีเมียมสักยี่ห้อ คงจะไม่พูดถึง Les Baer ไม่ได้นะครับ ปืนของ Les Baer ทุกกระบอกจะได้รับการการันตีว่าสามารถทำกลุ่มกระสุนได้แคบกว่า สาม นิ้ว ที่ระยะ ห้าสิบ หลา และหลาย ๆ รุ่นสามารถทำได้แคบถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วที่ระยะเดียวกัน แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพื่อแลกกับ fitting ที่มากขึ้นนะครับ สำหรับรุ่นที่ผมได้เอามาให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ คือรุ่น Thunder Ranch Comanche Special และ Monolith Heavyweight ครับ หลักๆแล้วปืนทั้งสองรุ่นเป็นปืนในรูปแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า ACP วัสดุที่ใช้ทำปืนทั้งสองกระบอกในวันนี้ จะเป็นเหล็กชุบ hard chrome ทำผิวปัดกึ่งเงาสลับพ่นทรายครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของปืนแต่ละรุ่นกันครับ โดยผมจะขอเริ่มจากเจ้าตัว Thunder Ranch Comanche Special ก่อน ปืนรุ่นนี้เป็นปืนที่มีความยาวลำกล้อง สี่จุดสองห้า นิ้ว และจุกระสุนได้ เจ็ด นัดครับ ส่วนหน้าและหลังของปืนรุ่นนี้จะเป็นทริเดียมเรืองแสง สาม จุดทรงโนแวคของบริษัท Trijicon ใช้ได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืน และจากลักษณะของศูนย์ที่ติดมากับปืนก็เป็นการบ่งบอกว่าปืนรุ่นนี้ออกแบบมาให้ใช้เป็นปืนป้องกันตัว มากกว่าเป็นปืนที่ใช้แข่งขันยิงเป้าครับ และเมื่อลดสายตาลงมาที่ท้ายสไลด์จะเห็นถึงความฟิตระหว่างสไลด์กับ frame ปืนที่สนิทแนบกันแบบสุดๆ และถ้ามองมาที่ด้านหน้าก็จะเห็นลำกล้องของ Les Baer และ Boost Stainless เกรดแข่งขันครับ บนสไลด์ด้านซ้ายมีคำว่า Baer Custom ตอกย้ำถึงความเป็นปืนที่ได้รับการปรับแต่งมาเป็นพิเศษจากโรงงาน ส่วนด้านขวาก็จะมีชื่อรุ่นแบบย่อๆไว้ว่า ที อาร์ คู่กับโลโก้ของ Thunder Ranch ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนยิงปืนขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว่า สองพันสองร้อย ไร่ ตั้งอยู่บนรัฐโอเรกอนของสหรัฐอเมริกาครับ ด้านหลังของสไลด์จะทำ serration หรือลายกันลื่นเอาไว้แบบเฉียงๆ ซึ่งก็ช่วยให้ขึ้นลำปืนได้ง่ายทีเดียวครับ ปืนรุ่นนี้มาพร้อมกับนกเจาะโป่งและ beaver tail หงอนสูง ที่ช่วยให้ผู้ยิงกำปืนได้สูงขึ้น และป้องกันไม่ให้นกมากระแทกมือเวลายิงครับ ในส่วนคันปลดสไลด์และคัน safe นั้นจะมีอยู่แค่ฝั่งซ้ายเพียงฝั่งเดียว และถึงแม้ว่าคัน safe จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่ก็แข็งเอาเรื่อง เข้า safe ได้ยากทีเดียวครับ ปืนรุ่นนี้ไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวน ส่วนไกทำจากอลูมิเนียม มีลายกันลื่นและช่องสำหรับปรับระยะไก น้ำหนักไกเดิมๆจะอยู่ที่ สี่ ปอนด์ แต่กระบอกนี้เจ้าของเอาไปแต่งไกมาเพิ่ม ผมเลยจะไม่ขอพูดถึงเรื่องไกไปมากกว่านี้ครับ ทันทีที่ได้กำปืนรุ่นนี้จะสัมผัสได้ถึงความหนึบ ไม่ใช่จากด้ามไม้ที่ติดมากับปืน แต่เป็นจาก checker แบบ สามสิบ เส้นต่อตารางนิ้วที่อยู่ด้านหน้าด้าม และแบบ ยี่สิบ เส้นต่อตารางนิ้วที่อยู่ด้านหลังของด้ามครับ ทุกวันนี้ Les Baer ไม่ได้ผลิตปืนรุ่นนี้ออกมาแล้วนะครับ เนื่องจากสัญญาระหว่าง Les Baer และ Thunder Ranch ได้สิ้นสุดลงไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ซึ่งผมมองว่านี่เป็นสิ่งที่เข้ามาช่วยเพิ่มความพิเศษให้กับปืนรุ่นนี้ขึ้นไปอีกครับ สำหรับ Les Baer กระบอกถัดไปที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้คือเจ้า Monolith Heavyweight ครับ คำว่า Heavyweight ที่อยู่ในชื่อรุ่นเกิดจากความตั้งใจของ Les Baer ในการทำปืนให้มีน้ำหนักมากขึ้น เพื่อช่วยลดการสะบัดเงยของลำกล้อง โดยตัวปืนจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลนิดๆครับ ปืนรุ่นนี้เป็นปืน full size มีความยาวลำกล้อง ห้า นิ้ว แมกกาซีนบรรจุได้ แปด นัด ใช้ลำกล้องและบูทเกรดแข่งขัน ศูนย์ทรงโบมาปรับได้ทั้งขึ้นลงและซ้ายขวา เหมาะกับการใช้ยิงประณีต fitting ของสไลด์กับ frame ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ แน่นแบบหายห่วง บนสไลด์ของปืนรุ่นนี้ก็จะมี serration กันลื่นให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วน marking ต่างๆบนสไลด์ก็ไม่มีอะไรมากครับ ออกแนวเรียบๆมินิมอล โดยด้านขวาจะมีคำว่า Baer Custom อยู่ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีการระบุขนาดกระสุนที่ใช้กับปืนกระบอกนี้ไว้ตัวใหญ่ๆเลยครับ และอย่างที่ทุกคนเห็นปืนรุ่นนี้มาพร้อมกับนกเจาะโปร่งครับ หลังอ่อนของ Monolith Heavyweight จะเป็นแบบ Beaver Tail เหมือนรุ่นที่แล้ว แต่คัน safe มีให้ทั้งสองฝั่ง โดยคัน safe ฝั่งซ้ายจะใหญ่กว่าฝั่งขวา ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม Les Baer ถึงทำแบบนี้ บางที Les Baer อาจจะมองว่าคัน safe ที่เท่ากันทั้งสองฝั่งอาจจะธรรมดาเกินไปสำหรับปืนอย่าง Les Baer ก็เป็นไปได้ครับ ส่วนเรื่องการเข้า safe ก็จะยากนิดนึงเพราะคัน safe ค่อนข้างแข็งครับ ปืนรุ่นนี้ไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวน ส่วนไกทำจากอลูมิเนียมเจาะรูลดน้ำหนัก สาม รู และสามารถปรับระยะหยุดไกได้ครับ น้ำหนักไกจะอยู่ที่ สี่ ปอนด์โดยประมาณ ปืนมาพร้อมกับประกับไม้ ด้านหน้ามี checker แบบ สามสิบ เส้นต่อตารางนิ้ว ส่วนด้านหลังเป็น flat main spring housing พร้อมลายกันลื่น โดยรวมแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีในการจับถือครับ ปืนของ Les Baer เป็นปืนที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำ ฝีมือการผลิตที่ปราณีต ให้ความใส่ใจกับการเก็บรายละเอียดและ fitting ที่ดี แต่จากการที่ได้คุยกับคุณจิ้น เจ้าของปืน Les Baer ทั้ง สาม กระบอก ก็ทำให้ทราบว่า Les Baer เองก็มีเรื่องให้ชวนปวดหัวได้อยู่เหมือนกัน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรลองไปฟังจากเจ้าของปืนกันครับ
ครับเรื่อง fitting เขาครับ โอ้โห มัน ถอดเถิดนี่ค่อนข้างจะยุ่งยากมาก
ค่อนข้างจะยุ่งยาก
ประกอบกลับเข้าไปนี่ อื้อหือถ้าใหม่ๆนี่ยิ่งฟิตมากครับ
แน่นเลย
ขึ้นลงขึ้นลำนี่ค่อนข้างจะฟิตไปหมดอะครับ
เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ ผมอยากจะมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นเสน่ห์ของปืนยี่ห้อนี้ซะมากกว่า และผมมั่นใจว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้คุณจิ้นหยุดชอบปืนยี่ห้อนี้ได้เลยครับ ถึงจุดนี้หลายๆท่านอาจจะอยากทราบว่าปืน Les Baer ทั้งสามกระบอกนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ และนี่คือคำตอบครับ
ก็ประมาณห้าแสนครับ
สามกระบอกก็ประมาณ ห้าแสนบาทนะครับ โอเค ก็ได้คำตอบกันไปแล้วนะครับ การนำเงินครึ่งล้านไปซื้อปืนสามกระบอกสำหรับบางท่านอาจจะมองว่าไม่คุ้มเอาซะเลย แต่สำหรับคนที่ชอบปืนอย่างคุณจิ้นแล้ว การซื้อปืนที่ตัวเองชอบ ก็คือการให้รางวัลกับตัวเองอย่างหนึ่ง แน่นอนว่ารางวัลชีวิตของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ไม่ว่ารางวัลนั้นคืออะไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้รับรางวัลนั้นมานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ